อยู่กับสามีเขาครับ เนี่ยให้หนึ่งมันเรื่องทอง หนึ่งลองคุยพี่เขาเผื่อเรื่อง มีแต่ผ้าใหม่หมดเลย อันนี้ยังนี่
อาจารย์
ไม่เล่นเลยวะ
ได้ไหมอาจารย์
ก็ไปยังไปแสดงความยินดีเขาหน่อยเปิดป่ะวันนี้ตอนนี้ยังเปิดอยู่ป่ะ
เปิด
ว้าว โอ้ ของใครอ่ะ ไปทำอะไรมาพี่ ไปลองยิงมาเหรอ โอ้โห ดูเหรียญเขาสิ แหว่งไปฝั่งหนึ่งอะ เหมือนลองของอะ
ตัดแบ่ง ผมเคยเจอนะแบบข้างเลื่อย
ดูไม่ออก ดูไม่ออกมีสองแบบมีข้างเลื่อยข้างปั๊ม
นั่น
มีสองแบบไอเจชาร์จแบต เนี่ยทีนี้โล่งแล้วเดี๋ยวมา ติดรูปก็จบแล้ว ขนกลับไปนะ
งูก็บัง
ขนไปที่บ้านหน่อย เฮ้ยไอ้โต๊ะกลมจะไว้นี่ ไอ้ตัวนั้นเอากลับหรือโต๊ะกลมแต่บอยเอาโต๊ะกลมกลับดีกว่าตัวนั้นไว้ต่อนี่ดีกว่า ไม่ถ้าเอากลับอ่ะต้องเอาตัวกลมกลับเพราะว่าบอยตัวกลมยังใช้ประโยชน์เข้ากับที่บ้านไง ไอ้ตัวเหลี่ยมมันเข้าไม่เข้าไง
แล้วไอ้ตัวที่นั่งไปไหนหมดอ่ะพังหมด
เก้าอี้ของมันไปไหนวะ ตอนนั้นเสียดายมันน่าให้ช่างไม้มัน ยิงไอ้ตัวนั้นอะ
จริงๆมันซ่อมได้
มันตอนนั้นมันไม่รู้จะให้ใครซ่อมไงนี่คืนก่อน
อันนี้น่าสนมั่ง ในหมู่บ้านงูเงยเข้ากันปนเปี้ย
ดีแล้ว จับกินแม่งให้หมดเลยงู มาหานะจับกินนะผมไม่ได้กิน
อันนี้บ้านเก่าที่สัก
ตอนนี้ไม่มีราคาเลย <coughs> พลีมวลสารนะครับก็คือผมจะเอามวลสารที่ผมจัดสร้างทั้งหมดเนี่ย มาพลีก็คือ ขอเข้ามาใช้ว่าพลีมวลสารก็คือเอามวลสารเนี่ยเช่นเหรียญหลวงพ่อกัน หลวงปู่ดูหลวงพ่อปู่ทวดอะไรเงี้ยเอามาหลอมนะครับก็จะใช้วิธีการขอเข้ามาเพื่อที่นำวัตถุมงคลเหล่านี้ที่เป็นรุ่นเก่านะเอามาหลอมเพื่อจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นใหม่ที่ผมสร้างนะครับก็ วันศุกร์นี้นะครับที่วัดสแกนะครับใครว่างหรือสะดวกหรืออยู่ใกล้อยากจะร่วมในพิธีนี้ก็ยินดีนะครับ เพื่อเป็น มาเป็นดูบรรยากาศแล้วกันครับถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศว่าการพีมวลสารเป็นยังไงนะครับผมเองก็ ทำทุกรุ่นนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์ใครเลยนะครับเพราะว่าอยากจะแบบไม่อยากให้คนมาเยอะมาก นะก็อยากจะแบบสนุกสนานไม่ใช่สนุกสนานใช่ว่าไม่อยากจะรบกวนคนอื่นนะครับแล้วก็เลิกงานแล้วก็ นะครับต้องการทำให้แบบ เรียบง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ยังไม่เอาแท้แต่ยังไม่เล่นกัน แค่ต้องการแบบ ประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับเผื่อใครแบบอยู่ใกล้อูเสียดายไม่ได้มาเลยอย่างเงี้ยนะครับอยู่ใกล้จะได้ทราบข่าว ส่งแล้ว
หนวดจะเดี้ยง เดี๋ยวไปเอา
หลุดแล้ว
มันไม่หลุดเกือบจะเดี้ยงแล้วใกล้แล้ว
ไม่ใช่เอาสกอตเทปแปะว่ะ แปะพันนิดนึงอ่ะ กูว่าดีกว่า
ตอนลอกอ่ะ
ฮะ
ตอนแกะออกมา
อ๋อตอนแกะขาดแน่อีกกู
เอากัน
<coughs>
มันมีเยอะ
คนมาเยอะ
ใช่ ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ ไม่ได้เลย ได้มาหาเห็นชุดนี้ยัง
ไม่ไหน
วันนั้นคุณมาเจอป่ะที่ผมซื้อเอ้ย
ไม่เจอ
อ๋อไม่ได้ซื้อเมื่อคุณไม่อยู่นี่หว่าวันนั้น เดี๋ยวให้ดูตัวจริง
ดูว่ามัน พิมพ์อะไรพันอะไร
ไปถ่ายรูปอยู่
เท่ ดีเท่นะกลม
นี่ดูเหรียญนี้อาจารย์ ไม่เล่น
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าสวยแชมป์เลย
ราชการผ่านกรมด้วย
ไหนวะ เดี๋ยวนะโอ้เท่าไหร่เนี่ย ชอบจังเลย ไม่ได้ปล่อยเหรออ๋อ แล้วจะปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อยากขายเท่าไหร่เราประเมินราคานะครับ
เอามาองค์เดียวเลยเหรอ โอ้สงสัยตั้งมาคิดในใจว่าแพงแน่เลยใช่ไหม อันนี้ยังไม่เอา อันนี้มันเป็นราชการ เข้าใจคำว่าพระราชการไหมฮะ ราชการคือพระที่สร้างในสมัยรัชกาลที่1จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกพระราชการ พระที่ไม่ปิดลงรักปิดทองแบบสไตล์ปิดทองลงรักดอกจีวรดอกเนี่ยถ้าอย่างนั้นเขาเรียกรัตนโกสินทร์อันนี้เขาเรียกพระราชการ คือสร้างมาอายุอย่างเงี้ย100 ปีบวกลบ อายุของพระเนี่ย100 ปีบวกลบไม่ใช่เชียงแสน ถ้าเชียงแสนเนี่ย แบบเนี้ยจะเป็นพวกเชียงแสนสิงห์หนึ่ง อันนั้นจะประมาณ400-500-600 ปี อย่างนั้นก็จะองค์หนึ่ง แสนกว่าบาท200,000ถ้าสภาพแบบนี้สภาพแบบไซส์แบบนี้นะ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกราชการอันนี้ความแปลกคือเขาทำได้สวย แต่ไม่ใช่รุ่นที่แพง พี่อยากจะปล่อยเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ 70,000หน้าตักกี่นิ้ววะไหนหนึ่งลองยกมาหน่อย เอานี้เก็บขึ้นก่อนไงอ่ะคุณจะถือก่อนใช่ไหม อ่ะยกมาหน่อยอยากจะรู้ว่าหน้าตักกี่นิ้ว วาง
กวงนะ กวงนะ หงายก้นให้อาจารย์เขาดู
เท่าไหร่อยากดูเฉยๆว่าแบบ ธรรมดา หัวนี้ถ้าเป็นสามถอดนี่เท่เลยนะ นี่เขาหล่อเป็นเฮ้ยมันมีน็อตเว้ย แต่ดูด้านหลังมันมีน็อตด้านหลังเว้ย
ไม่ใช่ซ่อม
ซ่อมเหรอ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ซ่อม ก็เสร็จแล้วดิ
ซ่อมนะ
อันนี้ยังไม่เอานะไหน <coughs> เนี่ย อ๋อใช่คนที่ส่งรูปหาผมป่ะ อ๋อผมจำได้ละ ตอนแรกผมยังงงว่าเป็นพระอะไรที่ผมบอกให้ถ่ายก้นใช่ไหมโอเคนี่โอ้โหลืมไปเลยนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกราชการไม่ใช่เก่าเห็นมีพระพุทธชินราชที่ผมวงไว้ไม่เอามาเหรอขายไปแล้ว ขายไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยนี่หนักจริงว่ะ <laughs> องค์นี้หนักจริง เจ๊เอาไฟมาส่องดิ มีซ่อมหลายที่เหมือนกันนะ นี่เขาหล่อเก่งนะ ช่างคนนี้หล่อนี่หล่อแบบเดียวกับล่าสุดที่เราเช่าอ่ะ องค์ที่พี่จังเอามา มีรอยปาดแบบนี้เหมือนกัน มีรอยแบบนี้เหมือนกัน หล่อที่กูถามว่าทำไมมันเป็นรอยแบบนี้วะ
เขาหล่อเป็นชิ้นเดียวไม่ใช่นะพี่นะ
นี่
ชิ้นเดียว
เขาหล่อฐาน
เดเข้า
ไม่อันนี้สอนนี่ชิ้นเดียวนี่หล่อชิ้นเดียว
แล้วก็อันนี้มาต่อ ไม่แบบว่าเนี่ยองค์พระกับฐานอะชิ้นเดียววะ
เดเข้า อันนี้ซ่อม
ชิ้นเดียวกันนี่เขาเทรวดเดียวอ่ะ
อันนี้เหมือนต่อเลย
ก็ตอนแรกกูดูมันต่อไง
อันนี้มันซ่อม
มันองค์นั้น
อันนี้ซ่อมเก่า
ยกไอ้แบ็คยกหน่อยมันติดไอ้นี่มัน หนักนะเนี่ย จริงๆผ้าเขามีรักด้วยนะ
เหมือน
เนี่ยลอกรักออกหมดเลย
ฐานพวกรัตนาเนี่ย
ตอนแรกกูนึกว่าพระอะไรวะ พระเป็นเชียงแสนแต่จริงๆไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นหนมต้มด้วยไม่ใช่อีก นี่ถ้าเป็นหนมต้มก็เก๊อีกเป็นพระอะไรก็เก๊อีก <laughs> พอเป็นราชการยังพอทน นี่ศิลปะ มั่วเลย องค์นี้ลดได้เยอะไหมอ่ะ คือศิลปะเขา จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ ช่างทำอ่ะมั่วเลยอ่ะ ฐานบัวตัวคนละแบบกันหมดเลยแต่เขาหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน ก็เลยเท่ดีตรงเนี้ยไม่งั้นกลายเป็นพระเก๊เก่า แต่นี่แท้ กี่นิ้วหน้าต่างกี่นิ้ว9 นิ้ว8 นิ้วกว่า9 นิ้ว 40,000ได้ไหม ฮะ 45,000แล้วกัน อ่ะแบ็คยกให้พี่เขา ผัดกันเก็บ <laughs> ไม่ไหว อยากจะต่อ 35,000นะเพราะว่า คือเช่าไปอ่ะก็ขายใครไม่ได้ ศิลปะเขา คนละที่คนละทางคนละโอ้โหนี่แต่งตัวต้องแต่งตัวหล่อด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โหมายกแก๊งเลยทีนี้ตำรวจบุกร้านแล้วตอนนี้ตำรวจบุกร้าน 45,000เนาะ มีผมเล่นอยู่คนเดียวแหละ ซื้อไปก็ เอาเถอะ ใจรักอย่างเดียวเลยผม พี่บีมาช่วยดูร้านดูการปรับฮวงจุ้ยของร้านใช่ไหมพี่บี อาจารย์บีอาจารย์บี ให้สั่งน้ำให้พี่บีหน่อย เป็นไงมั่ง
จะถามว่ามีมหาเสน่ห์สวยๆไหมพี่
ผมไม่มีเลยพี่แหลมต้องพี่แหลม
ที่ไหน
ต้องพี่แหลม
จะขอเช่าไม่มีอะไรหรอกจะใช้เองพี่
ไม่ต้องพี่แหลมต้องพี่แหลมโอ้โหจะเอาเสน่ห์ไปไหนอีกอะ นี่ก็
ใช้เคยขายไปสวยมากแล้วแบบว่า
แต่ตอนนี้องค์เป็นแสนนะ
ขาย
แสนกว่าบาทนะ
สู้สู้พี่สู้
ให้โทรหาพี่แหลมในวันก่อนพี่แหลมก็ซื้อเราไปอะ โทรหาเดี๋ยวถามเพื่อน
แต่อยากได้สวยเลยนะผมราคาสู้อยู่แต่ว่าผมไหวอยู่ประมาณ150,000 160,000ได้อยู่มั้งพี่
เดี๋ยวเรียกมาดูแล้วเดี๋ยวให้คุยไม่หลังพวกกัน
ได้พี่
พวกกัน เอาโอเคจ่ายตังค์เขาตำรวจมาแล้วเราต้องรีบจ่ายตังค์ก่อนกลัวตำรวจเห็น50,000นะ โอเค50,000 50,000นะ เพราะว่าตำรวจมาแล้วต้องรีบเก็บของก่อน เฮ้ยเอาเก้าอี้ให้ตำรวจนั่งหน่อย <laughs> พี่บีนั่งตรงนี้ได้พี่บีนั่งก่อน หนึ่งรู้จักพี่บีไว้ อันนี้พี่ชายแท้ๆผม มึงจะทำอะไรหกอ่ะ